รู้หรือไม่ครับว่า mini มีรถที่ประหยัดน้ำมันกับเขาด้วยนะครับ และประหยัดน้ำมันมากๆด้วย 1 คันเลยกับเจ้านี่เลย mini หมวกกันน็อก R58 คันนี้นะครับผมนี่มาลุคเท่ๆแบบนี้ทรงเขาเนี่ยเป็นสปอร์ต 2 ประตูนะครับ เรามาดูความสวยงามรอบคันของเขากันเลยดีกว่านะครับนี่ไฟหน้ายังเป็นเอกลักษณ์ของ mini ต้องเป็นวงกลมเท่านั้นนะครับและเป็นไบซีนอนไฟหน้าสีขาวส่องสว่างกลางคืนแน่นอนนะฮะกระจังหน้าก็เป็นสีดำนะและมีจมูกแสดงว่าคันนี้เป็นเครื่องเทอร์โบนั่นเองนะครับเครื่อง1,600เทอร์โบของเขาถามว่าทำไมประหยัดน้ำมันเพราะว่ารถคันแค่นี้รถมันไม่ต้องแบกน้ำหนักเยอะนั่นเองนะครับเมื่อกี้ขับมานะครับได้ประมาณ 60 กิโลทำได้ 15 กิโลเมตรต่อลิตรทั้งที่ใช้ความเร็วด้วยนะทุกคน มาต่อที่ด้านข้างนะครับคันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะฮะรัดมากับยาง Bridgestone นะครับและเบรกเป็นเบรก ABS ทั้ง 4 ล้อเลยล้อรมดำมาสวยๆเท่ๆตัดกันทั้งคันแบบนี้นะฮะไฟเลี้ยวอยู่ด้านตรงแก้มตรงนี้นะฮะและเป็นไงทรงน่ารักน่ารักน่ารักและยังดูเท่อีกด้วยนะครับ parking sensor ด้านท้ายมีมาให้นะครับเปิดท้ายให้ดูกันก่อนเลยดีกว่านี่เปิดขึ้นมานะฮะก็จะเจอกับพื้นที่การเก็บของนะครับเก็บได้เยอะมากๆไปเที่ยวไหนกัน 2 คนไปได้ทุกทริปแน่นอนนะครับมีม่านบังสายตามาให้ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ภายในกันเลย มาต่อกันที่ภายในรถ โอ๊ย ถึงแม้รถเขาจะเป็นทรงหมวกกันน็อกแต่ใส่หมวกกันน็อกขับคงจะไม่ดีฮะมาเข้ามาในรถกันดีกว่า เบาะภายในของเขานะครับนี่ไม่ได้ทำอะไรกับตัวรถเลยนะ ไม่ได้ผ่านการสปามาแต่อย่างใดนะครับล้างดูดฝุ่นเจ้าของเก่าล้างดูดฝุ่นมาให้เท่านั้นเองนะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยที่มันจะเป็นถลอกปอกเปิกหรือว่าขาดแต่อย่างใดรักษารถมาดีมากๆและคันนี้เลขไมล์น้อยนะครับ79,000 กิโลเท่านั้นแผงประตูคอนโซลสวยงามเงางามมากๆนะครับอยากให้มาดูคันจริงนะครับเพราะในกล้องไม่รู้จะเห็นได้แค่ไหนนะฮะแผงประตูของเขายังฝังลำโพงมาให้ด้วยเป็น Harman Kardon ตัวท็อปแบบนี้ก็ต้องได้ Harman Kardon รอบคันแน่นอนนะครับเรามาต่อกันที่จอกลางนะครับจอกลางมีการเสื่อมสภาพนิดหน่อยเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนให้นะครับผมรองรับการเชื่อมต่อได้ทุกรูปแบบด้วยนะจอกลางของเขาเป็น 7 นิ้วนะครับและเลขไมล์อยู่ทางนี้นะครับสามารถดูได้จากตรงนี้และก็กิโลเมตรต่อชั่วโมงสามารถดูได้ที่หน้าปัดเรือนไมล์ด้วยนะครับถัดลงมาด้านล่างเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับมีที่วางแก้วให้ 2ตำแหน่งนะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดมี iDrive ไว้ควบคุมจอกลางได้นะครับเบรกมืออยู่ทางนี้นะฮะตัวเท้าแขนก็มีช่องเก็บของช่องวางโทรศัพท์ให้ด้วย 1 ช่องนะครับเปิดขึ้นมาก็จะมีช่องเก็บของหรือจะเอาวางแก้วได้อีก1ช่องด้วยนะครับมาต่อที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับมี cruise control มาให้ใช้งานและมี paddle shift มาให้ใช้งานด้วยนะครับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ambient light รอบคันมีมาให้นะครับสามารถเปลี่ยนสีได้จากตรงปุ่มผมได้เลยนะฮะแล้วก็เขาจะปรากฏที่ตรงขาของเราและก็มือจับประตูนั่นเองนะครับ wing หลังสามารถพับขึ้นได้แบบไฟฟ้านะครับและหน้าปัดเรือนไมล์ของเขานะครับเป็นอนาล็อกกึ่งดิจิตอลมาพร้อมด้วยเลขไมล์79,000 กิโลเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปราคาของเจ้าคันนี้กันเลย เจ้าหมวกกันน็อกคันนี้ใครสายสะสมควรเก็บ หรือใครอยากได้ไปขับเล่นควรใช้นะครับ เพราะมันประหยัดน้ำมัน รถคันนี้ปี 2013 เปิดราคาไปเลยนะครับ 759,000 บาทเล้าๆนะฮะ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยที่เบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ข้างหน้านี้สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนทุกความเชื่อมั่นเริ่มต้นที่ HPC สวัสดีครับ